สบายดีสบายดีสุขุสุขคนสมองสบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยบรรยากาศ ยามแลงๆ เวียกงานการสร้างก็หลายขนาดจะบ่มีเวลาถ่ายฮอดคลิปปะลุงเอ้ย ยายเพิ่นก็หากะมาแต่นาเอาหลานสาวน้องมัดด้า แม่น้องเดือนเพิ่นบ่ทันแล้วให้แล้วหน้าปะลุงเฮาก็ไปซอยเพิ่นหลายมื้อแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็เลย ก็เลย พักผ่อนปะลุง มาเบิ่งเมนูกันเลยว่ามีหยังแหน่ ป๊าดโต ต้มปลากดปะลุงเอ้ย
โอ้ยจักสิกินได้จักคำแล
หมากหรือไม่
้ว
ตำถั่ว ป่นปลา แล้วก็แจ่วปะลุงแจ่วนี่กินกับนี่ต้มปลากด คุย แล้วก็ถั่วปะลุง กินกับป่นแนวมันเนาะ
ถั่วใส่น้ำตาลบ่
ไปน้องโม สบายดีสบายดี มากินข้าวนำกันเด้อปะลุงเด้อยังแรง มาเลยไม่ปลูกเองปะลุง แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนะ พ่อใหญ่เพิ่นมีน้องสาวอยู่ที่ประเทศไทยปะลุงเอ้ยเพิ่นน่ะไปเอาผัวอยู่ผู้บ่พ่อใหญ่
อืม
น้องสาวเพิ่นไปเอาผัวอยู่อยู่ไสก็โคกสารบ่
อืม
แต่ก่อนเพิ่นผากมาให้สามหน่วยเนาะ สามหน่วยนี่ก็ป๊าดต้องแบ่งกันกิน ยุ่ง แบ่งกันกินปะลุงเอ้ย จนสิพิษกันย้อนนั่น มันเลยไหม้ เพราะมันแซ่บขนาด ซื้อกันแต่ก่อนก็แพงเนาะพ่อใหญ่
อืม
แต่ว่ามาปลูกเองปะบานนี้มาปลูกเองจน เห็นหมากไม่ไหม้กับห้องบ่อยากเลยปะลุงเอ้ย แต่ว่าพอน้องม้วนยัง มากกว่าฉัน
มีของพระนี่
แม่ยายเพิ่นมาดำหน้าซอยน้ำมันเอาร้านนี่แหละ พ่อใหญ่เพิ่นจะต่อยไปให้ไปผ่า ประมาณเศร้ากว่าหน่วยพุ่นแหละ ถามเพิ่นนั่นต้นเฮาไปเอามัน แม่ยายนี่กินเบิดแล้วบ่วะเพิ่นว่าบ่ทันกินเบิดยอมกินเพิ่นว่า
โอ้ยปลาปลาปลา อันนี้เขาต้มเขาได้เนี่ย เขาต้มจนแก้ว
แล้วก็เมนูต้มปลากดปลาลุงปลามาจากแม่น้ำโขงพุ่นแหละ พอบ่าวคอยไปใส่เบ็ดมื้อเช้านี่ ไปใส่แต่มื้อคืนน่ะพยายามมื้อเช้านี่หากระถือ
คือในบริป้าวะเดี๋ยวเรื่องตะกะแตน
แม่น เมื่อคืนนี่บ่ได้ปลาไปย่างปลาไปย่างเบ็ด ได้ตะกแตนมาแทน ยายเอาร้านบ่หมดนี่ หืม
น้องตา
เอาน้องมาด่าบ่
ไปช่วยอู่เขาซื่อๆดอกบ่ได้อู้บ่ได้โยมเขานอนช่วยเขา
บ่ได้เอาซ้ำ
ไป
เขานอน เออ ร้านนอนนะ ช่วยเอา
เนี่ยมาเอา
หึ
อืม บ่ได้ไปอู้ไปย่อดอก มันตื่นแล้วก็แม่เขามาเอา
ดื้อบ่าวบุญเพ่งนะปะลุงเอ้ยไปฮอดสามสี่หมู่บ้านแหละ แต่เขาไม่ได้พูดหรอกว่ารถบ่าวบุญเพ่งเสีย นี่แต่เขาว่ารถบ้านน้ำมุ่งเสียเขาว่า อย่างงี้ข่าวว่ารถบ้านน้ำมุ่งเสียบ่ใช่ เมื่อก่อนไปซื้อของอยู่นะพู มันนอน มาน่ากินข้าว
ได้
เนี่ยนะอืม
รีบนอน
น้ำได้กินเขา
ไม่กินแล้ว นอนกันนอน
ไปใส่ยาย
อย่าเลย
ยายกินข้าวกับห้องบ่แซ่บ มานั่งเนี่ยบ้าน เมนูร้ายมื้อนี้ หวานให้มาถั่วกันเนาะ
บ้านไม่ตามน้ำตาล
หืม
บ้านเป็นน้ำตาลเหรอ
บ่แล้ว ไม่ได้ใส่เลย
ไป
แล้วก็แม่ หืม ทำสมวยกว่า
โอ้อันข้ามอัน หน้าหมู
เป็นได้ป่ะเตือนตาลนี่จ้ะ
อืม
ไม่ใส่นะ นั่นเขาตำไปข้างบริษัทน้ำตาล อืม
เข้ม
เข้มป่ะ อะไรไป
บอกไปเห็นปรากฏบอก
อืม อย่างนี้ละ
มันบ่ได้นะแม่นเปื่อยต้มเปื่อยก็แล้ว
มื้อนี้ก็ห้องบ่ได้ไปซอยห้องแม่น้องเดือนปะลุงเอ้ย พักผ่อนมื้อนี้
ไม่เป็นยังเนาะ ฮะ มาม่า เออ
คนคนนั้น
ลูกชายก็นอนเพราะลูกชาย เดี๋ยวนี้ดื้อขนาดปะลุง ดื้อดื้อ กินนั่นจับนมกินเองก็เป็น ที่ไปกินมากกับแซ่บอยู่เนาะหน่อไม้ แล้วพ่อเขาเจ้าจังมา ไม่ใช่ผู้ใหญ่เอาให้มาหน่อยบ่
อืม
ของกินน่ะหลายแต่ว่าคนกินบ่หลาย
ร้อยเด้อค่ะ ตกตาม
ยังยาย
มันยุ่งโคตร
ตัวนี้กินกับเพลเนาะ
อืม
เอาแซ่บถั่ว
มันหวาน
มันตำ มันแงะ
เนี่ยใช่ปะอืม
ถั่วตำถั่ว
เด้ออูดะลังเด้อ
เห็นเขาเจ้ามาขายบางคำนี่ก็เลย ซื้อซอยเขาเจ้า บ่ได้แพงนะน้องมวยเนาะ อันหมัดหนึ่งหมัดบาทใหญ่สามบาทปะลุงเอ้ยหมัดหนึ่งสามบาท อีกอย่างมันเป็นหมักถั่วปลายมัน
ยุ่งบ่คคือตีงอยู่อยู่
อืม
จะใส่มันเยอะปรากฏ
หืม
ใส่บ่ปรากฏ
ใส่นะ
ท้องมัน
อืม ใส่ลูกโต
อืม
เครื่องในมันตัดทิ้งออกหมด
อืม
เครื่องในมันตัดทิ้งออกหมด
อืม นี่แหละปะลุงเอ้ย ครอบครัวบ่าวขวัญกะ มีการสี่คนแหละ เห็นของกินหลายมากอะ กินพอปานนั้นยายก็เบิดมื้อก็ บ่ได้กินฮอดข้าว
ดูเป็นกระแตนทำนี่
หืม
บุญมันกระแตนบ่นี่
ยังตัวแปลนบ่
เขาบอกไปเรื่องบ่
บ่
เออกินเนื้อโคก
อืม
เอาเป้าไก่ให้กับ
อืม อืม
เรื่องมันใส่เบ็ดมาหาเบ็ดอยู่แถวนะ
ไป
แถว
ไก่เรือ
ไปห้องท้องต้นเปิดเพลงมา
มันมาเพียงแต่สามลังมาที่สอง
มันหาเบ็ดมัน
มันหาเบ็ดวะ
มันมามึงไปปลาเบ็ดมึงไหวอยู่เพียงมันมาหา บ่ได้ปลาเลยวะ ไหลเอามา
ว่าตัวตัวน้ำหวยมันบ่เห็นนะ
อืม
เอาเอามาสองลังหวย เบ็ดมา
ข้างหนึ่งยังเห็นอยู่ มันหัวก็จะไปใส่ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
อันอ้อยเด้อ
อืม
ลากกินไปครับ
อืม
ผัวกินอยู่เมียมาอ่านเขา
อ้าวก็กินหนูจะกินเบื่อนะ พออิ่มแล้วปะลุงเอ้ยบอกควรนี่พออิ่มแล้ว
ตอนนี้พร้อมเกิน บำรุง
อีหยังบกไปแหน่ อีหยังว่าบกคือบ่เห็นมีอีหยังเขื่อนเลย
ผมมียังเคลื่อนเลยไปลงเลยยังคือเก่า เพราะว่า ย่ายกับกู
มักลิ้นใหม่ก็ยังซ้ำเก่าอะไรปะลุงมานี่สมมาพาควรแล้ว
สวัสดี พี่น้อง
พบกันโอกาสหน้าสบายดี